มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องของเงินเงินเงิน เป็นหยังคนมีเงินจึงมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นหยังคนบ่มีเงินจึงนับมื้อนับบ่มีเงินหรือว่า จนลงจนลงจนเรื่องเงินนั่นเองเนาะบ่ฮู้ว่าด้วยเหตุผลอันใด ซึ่งจันสุดาก็ได้ไอเดียดีๆ จากปึ้มสมองเงินล้านจะมาเว้าสู่ฟังนั่นเองเนาะ คือเพิ่นบอกว่าสาเหตุเป็นหยังคนที่มีเงินแล้วคือนับมื้อนับมีเงินหลายขึ้น และคนที่บ่มีได้เป็นหยังคือนับมื้อนับ รู้สึกว่าถดถอยฮื้อรู้สึกว่าบ่มีเงินนี่ย้อนหยังเว้นย่อก็เข้าจะมาเล่าสู่ฟัง อันทำอิดเลยหนึ่งความคิดเพราะเขาจะคิดตลอดว่าเขานั้นบ่มีเงินและชาตินี้ชีวิตนี้ก็คือสิบ่รวยจักเทื่อ พอความคิดตัวนั้นจึงเฮ็ดให้เขานี่บ่ไปสร้างสรรค์มันจึงส่งผลให้ว่าเงินนั่นเป็นเรื่องที่บ่ดี หรือว่าเงินนั่นเป็นสิ่งที่หายากก่อนสิมีเงินก่อนสิร่ำสิรวย มันต้องเมื่อยต้องเสียเหือแฮงต้องหมดพลังงานและก็คนมีเงินนี่เขาต้องทุกข์เขาต้องบ่มีความสุข แต่บางทีสิ่งที่ท่านคิดอาจจะตรงกันข้ามกันก็ได้เนาะเพราะว่าหยังเพราะส่วนหลายแล้วคนที่มีเงินหลายนั่นเขาจะมีความสุข มีอิสรภาพทางด้านการเงิน มีอิสรภาพทางด้านการเวลา และเขาก็จะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตนั้นมีความสุขหลายๆอย่าง แล้วเขาก็มาเบิ่งข้อได้เปรียบเหมือนกันว่า มีเงินและบ่มีเงินนี่ย้อนหยังและมันต่างกันแนวใดเพราะว่าหลายคนอาจจะว่าว่า มีเงินหลายตายไปก็เอานำบ่ได้ อันนี้บ่เถียงแม่นความจริงเนาะถือว่ามีเงินหลายตายเอาไปนำบ่ได้ทุกคนเลยแหละอ่าบ่ว่าแต่เรื่องเงินเนาะคู่ฮักชีวิตครอบครัวลูกเต้าเจ้าก็เอาไปนำบ่ได้จักคนนั่นเอง แต่อย่าลืมว่าถ้าเฮามีเงินก่อนตายนั่นมันซอยได้แบบใด มันก็ไว้ให้ต่อให้ลูกให้หลานเฮาให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่อ้ายเอื้อน้องเฮาแล้วก็ซอยเขาได้หลายทางหรือเอาไปช่วยศูนย์สงเคราะห์ช่วยการกุศลก็ได้เช่นเดียวกัน นี่แหละคือเหตุผลดีของการมีเงิน คือเพิ่นบอกว่าเริ่มมาจากความคิดเท่านั้น ถ้าคนที่จะคิดหรือว่าคนที่บ่มีเรื่องเงินนั่นส่วนหลายจะคิดอคติกับเงิน จะคิดว่าคนมีเงินหรือคนรวยนั่นเป็นคนบ่ดี เป็นคนบ่มีน้ำใจ เป็นคนเห็นแก่ตัว แม่นเนาะถ้าคนรวยผู้นั้นเขาเฮ็ดบ่ดีเช่นว่าไปฉ้อโกงมา รวยด้วยการไปขี้ลักขโมยด้วยรวยด้วยการแบบไปญาติไปซิงเอาของผู้อื่นหรือเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดผิดกฎหมายนี่แม่นแท้นั่นเองเนาะถือว่าเขาเป็นคนรวยที่บ่ดี แต่ในอีกมุมมองหนึ่งเช่นผู้ใดที่รวยๆเนาะยกให้เห็นถึงบิลเกตที่ว่าเขาเจ้ารวยหรือมีเงิน และเขาเจ้ายังสร้างสรรค์สิ่งดีๆจะถ้าว่าไปศึกษาดีๆของประวัติของบิลเกตเนาะเช่นการช่วยเหลือสังคมของเราเช่นมูลนิธินู่นนี่นั่นที่เราเฮ็ดเพื่อสังคมอย่างหลวงหลายเช่นว่าเขามีเงินมันก็ซอยได้แบบใดเนาะตัวอย่างว่าหนึ่งอันทำอิดเลยเนาะเวลาเจ้าจะกินเนี่ยจะสามารถเลือกได้อาหารที่ดีมีประโยชน์ก็เป็นอาหารที่เจ้าสามารถซื้อซื้อได้โดยที่บ่ต้องคิดถึงราคาว่าสิถูกสิแพงส่ำใดและนอกจากเจ้าจะซื้อกินแล้วเจ้าได้เจ้ายังซื้อให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องและให้เผื่อแผ่เบิดทุกคนหรือหลายๆคนหรือไปซอยคนยากคนจนซอยได้ อันที่สองก็คือ สามารถเลือกโรงหมอได้ เวลาเขาเจ็บเป็นป่วยเขาก็สามารถปัวได้เพราะลางคนว่าจะมีเงินหลายเจ้าเวลาเจ้าสิไปเจ็บป่วยเงินก็ซอยบ่ได้แม่นซอยบ่ได้แต่มันซอยเฮาเลือกโรงหมอได้ และมีเงินอีกข้อหนึ่งก็ช่วยได้แบบใดเวลาที่ว่าเฮาหั่นอยากพาพ่อแม่ไปลิ้นไปเที่ยวต่างประเทศไปนู่นนี่นั่นมันก็แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีว่าเฮาฮักพ่อแม่นั่นบ่แม่นฮักเพียงแต่นอนกอดอยู่บ้านหรือบ่แม่นฮักเพียงแต่คิดว่าโอ้อยากซอยเพิ่นแต่สามารถว่าเฮามีเงินแล้วเฮาสามารถเพิ่นไปเที่ยวได้พาเพิ่นมีความสุขได้นั่นเองเนาะมีอิสระถือว่าได้เฮ็ดหลายๆอย่างหรือว่าง่ายว่าจะมีเงินหลายเจ้าก็สามารถแบ่งปันเพื่อแผ่ได้และการช่วยของเฮาก็สุดแล้วแต่เนาะเพราะว่าผู้ที่มีเงินและแห่งมีน้ำใจมอบให้ช่วยเหลือนี่จันสุดาเนี่ย สมเสยและก็ย่องยอเพราะว่าหยัง พอมันถ่ายทอดว่าการที่เรามีเงินนี่ย้อนความรู้ความสามารถของเราเราจึงหามาได้ซ้ำนี้และเราไปเผื่อแผ่ได้นั่นเองเนาะแต่ส่วนมากก็เจ้าหามาแล้วก็เจ้าบ่เผื่อแผ่นั่นก็สิทธิส่วนตัวซึ่งเฮาบ่สามารถไปบังคับไผได้เพราะว่าการแบ่งมอบให้เนี่ยมันขึ้นมาจากน้ำใจนั่นเองแต่บัดนี้ย้อนกลับไปไปผู้ที่บ่มีเด้อเนาะเอ้า เจ้าสิซื้อกินเจ้าก็เลือกบ่ได้เจ้าเฮ็ดนั่นนี่เจ้าก็ไปบ่ได้เจ้าอยากส่งลูกเรียนเจ้าเรียนสูงๆบ่อนเรียนดีๆเจ้าก็เลือกบ่ได้ หรือเจ้าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เจ้าก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าหยังมันขาดปัจจัยตอนนั้นแหละฉะนั้นก่อนที่จะเป็นคนรวยหรือก้าวไปสู่คนที่มีความ อ่าคล้ายๆอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเนาะมันก็เริ่มจากเปลี่ยนความคิดนี้ก่อนแม้นจะอาจจะอคติว่าโอ้เจ้าหลงหลายเนาะพอเจ้าเกิดมากับชั่วคราวจะตายไปก็นำบ่ได้เจ้ามาหลงในเรื่องเงินคำเป็นสิ่งชั่วคราวแม้นบ่ปฏิเสธแต่อย่าลืมว่าคนที่กระเจ้าเฮ็ดดีกระเจ้าจะเฮ็ดดีทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า และก็การที่มีเงินก็ได้ช่วยกว่าเพราะว่ามันจะมีเส้นบางๆระหว่างว่า คนดีนอนอยู่บ้านมันใกล้เคียงกับขี้คร้านนั้นน้อยเดียวเนาะฉะนั้นแล้วการเป็นคนดีหรือการเป็นคนมีน้ำใจมันแสดงออกย้อนหยังเฮาเฮ็ดเพื่อคนอื่นหลายคือเป้าหมายเนาะคือสมมุติจันสุดาเอ้าเฮาก็อยากรวยอยากมีเงินหลายๆเพราะหยังเฮาจะได้ช่วยคนอื่นได้หลายๆคือสมมุติข้อยมีเงินหลายอันนี้เป้าหมายความฝันของตัวเองนะข้อยสิเฮ็ดบ้านเด็กกำพร้า ตอนนี้ข้อยซื้อดินได้แล้วและการที่ว่าเฮาจะมีนั่นก็เกิดมาจากเหือแฮงหรือไอเดียความคิดที่เฮาบ่ได้ไปต้องการจะขอเพราะบางคนบอกว่าเงินบ่สำคัญแต่ยังไปขอขอแด่ซอยขอแด่ขอแด่อันนี้แด่น้ำใจขอแด่ไม่เฮ็ดบุญซะบางคนอาจจะอ้างเป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะ แต่วิธีคือว่าถ้าเฮาซอยด้วยเหือด้วยแฮงหรือด้วยตัวของเองเฮาจะเฮ็ดได้เฮามีเงินพอหยังสมมุติว่าเฮามีเงินเนาะข้อยซื้อดินข้อยอยากบ้านเด็กกำพร้าข้อยอยากซอยคนข้อยมีธุรกิจมีบริษัทข้อยมีพนักงานเป็นร้อยคนทุกคนนั่น ได้รับเงินเดือนได้มีรายได้ค่อยซอยแบ่งเบาภาระของประเทศชาติค่อยสร้างเศรษฐกิจให้ดีขึ้นอ้าวมันก็ซอยได้หลายทางซอยเพราะว่าอย่างแต่ละคนที่เฮ็ดเวียกกับเฮาก็เจ้าก็มีครอบมีครัวมีเงินเดือนไปจุนเจือเนาะเริ่มจากไสเนาะสมมุติว่าผู้สูงสุดก็ได้ยี่สิบปลายล้านแล้วลงมาฮอดจนสองล้านบ่มันก็ซอยได้หยังก็เจ้า มีเงินเดือนสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ก็เจ้าส่งเสียให้ครอบครัวก็เจ้าได้อันนี้เว้าถึงหยังคือเพิ่นบอกว่าวิธีถ้าเฮาจะรวยเนาะต้องเปลี่ยนความคิด mindset ของเฮาว่า ความรวยหรือความมีเงินทุกคนนั้นเฮ็ดได้จันสุดาก็ การันตีว่าทุกคนเฮ็ดได้ถ้าหัวใจหรือความคิดก็เจ้าเปลี่ยนก่อนว่ามีเงินนั่นแล้วมันจะดีแนวใดมันจะซอยแนวใดนี่แหละคือเหตุผลที่ยกมาเป็นตัวอย่างว่าได้จากปึ้มสมองเงินล้านที่รู้สึกว่าโอ้ยคึกใจกระแทกใจเวลาอ่านแล้วว่าแม่นแท้ๆเนาะสิ่งที่บ่งบอกว่าเหตุผลว่าเป็นหยังผู้มีเงินจึงมีขึ้นและผู้บ่มีจึงบ่มีย้อนแพ้ความคิดบางๆนี่แหละที่คิดว่าเงินบ่ได้สำคัญตายไปก็บ่ได้แล้วก็คนมีเงินเป็นคนบ่ดีมีน้ำใจแต่เบิ่งคิดย้อนคักๆคือสมมุติเว้าตัวอย่างบ่ว่าไผปะไก่นะบ่ว่ายกเพิ่นย้อโตเพราะที่เฮาเว้าเนาะลางคนอาจจะว่าโอ๊ยอยากโชว์ว่าเจ้านี่จังซั่นจังซี่เขาบ่เอิ้นว่าโชว์เขาเอิ้นว่าความเชื่อมั่นเชื่อในศักยภาพเชื่อในผลงานเชื่อในสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาทำเช่นตัวอย่างว่าเฮามีเฮาได้ซอยสังคมคือผลงานของสมาคมจันสุดากรสมาคมสามัคคีเพื่อความดีเนาะปีกายนี่ซอยได้เท่าใดเกือบห้าร้อยล้านปีนี้เท่าใดสี่ร้อยกว่าล้านเกือบห้าร้อยล้านและผู้ที่มีอคติหรือมาเบิ่งเฮาหรือมาเบ้าเฮาว่าโอ้เฮาจังซั่นจังซี่เจ้าผู้ที่เบ้าหั่นเนาะหรือผู้ที่คิดบ่ดีในเรื่องเงินหั่นเจ้าได้เฮ็ดผลงานหยังเพื่อสังคมบ่ตัวนี้ควรย้อนไปคิดเนาะเช่นว่าเบิดปีได้ซอยบ่จัก ห้าแสนกีบเนาะถ้าสมมุติว่าตัวเองยังบ่ได้มีผลงานจังซั่นฉะนั้นแล้วให้คิดทบทวนว่าบางทีอาจจะเป็นความคิดเล็กๆน้อยๆล่ะอาจจะซอยเฮาอะเงินนั่นหนีเพราะว่าเงินคือคล้ายๆคือเฮาหมู่เนาะเฮาฮักหมู่มีน้ำใจเขาก็อยากมาหาเฮาเพราะว่าหยังคือเฮาคิดดีนำเงินเงินมันก็อยากมาหาเฮาเฮาคิดว่าเงินบ่ดีมันสิอยากมาหาเฮาจักเทื่อคือสมมุติจะลองไปเว้าคนคนนี้บ่ดีเขาอยากสิไปหาเจ้าจักเทื่อเนาะมันก็ต้องคิดในทางบวกพลังบวกคิดในทางที่ดีและอันดีๆก็จะเข้ามาหาเฮาฉะนั้นเฮาต้องบวกไว้ในความดีและเงินดีๆจะเข้ามาอันนี้ก็เว้าเพียงส่วนหนึ่งน้อยๆของเว้าเรื่องของพลังของเงินเดี๋ยวเจ้ามีเงินเดี๋ยวเจ้าก็เบิดไปแม่นถ้าสมมุติมาตัวอย่างเนาะโดนัลด์ทรัมป์เนาะประธานาธิบดีคนเก่าของสหรัฐอเมริกาแล้วเคยเป็นหนี้พันล้านแต่อย่าลืมว่าเราหากลับมาได้คืนนะหลายพันเท่าเพราะว่าอย่างเรามีความรู้ความสามารถมันสมองและสองมือและอันที่สำคัญหลักๆที่จันสดาสัมผัสและเบิ่งเห็นหรือศึกษาอ่านปึ้มประวัติของเพิ่นเนาะแม่นไอเดียความคิดและการบ่ยอมแพ้และเป้าหมายที่จะเฮ็ดและเฮ็ดเพื่อนั่นเองเนาะทุกๆคนล้วนแล้วมีแต่สิ่งที่งดงามและทุกคนสามารถเห็นได้เบิดที่มาเว้าเนาะอยากให้เข้าใจว่าเพราะความคิดนั่นแหละที่จันสดามาเว้านั้นมาหย่อมาจากสมองเงินล้านนั่นเองเฮ็ดได้ที่มีเงินล้านก็ต้องได้คิดแบบคนรวยต้องได้คิดแบบคนที่มีสมองเงินล้านและต้องคิดคือแนวคิดของคนประสบผลสำเร็จไอ้ก็ฝากไว้เนาะกับเพจจันสุดาพารวยรวยความรู้คู่ความสุข